สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคริสตัล พาเลซเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของคริสตัล พาเลซนะครับเปิดสนามเซลฮอสพาร์คนะครับรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาสี่เกมโดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับคริสตัล พาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดผลคือคริสตัล พาเลซชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะเจ็ดเสมอสามและแพ้สิบเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดของด้านคริสตัล พาเลซนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับเบอร์ลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซผลคือคริสตัล พาเลซบุกไปแพ้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะแปดเสมอสามและแพ้เก้าเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมโดยนัดล่าสุดของด้านนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีผลคือนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเลยราคามาที่คริสตัล พาเลซต่อมาเลยราคาปอปอหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาเข้ามาห้าเกมเป็นทางเจ้าบ้านนั้นชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองเกมในวันนี้จากการที่เจ้าบ้านอย่างคริสตัล พาเลซต่อมาเลยราคาปอปอผมเชื่อได้ว่าคริสตัล พาเลซสามารถทำได้ขอเชียร์ที่คริสตัล พาเลซครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์ต่ำผมเชื่อได้ว่าคริสตัล พาเลซเปิดบ้านชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสตาร์บูเปิดบ้านรับการมาเยือนของแรนส์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของสตาร์บูนะครับเปิดสนามเมนวสเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของแรนส์ครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสามเกมเป็นทางเจ้าบ้านนั้นชนะหนึ่งเสมอศูนย์และแพ้ไปสองเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นัดนั้นนะครับสตาร์บูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนส์ผลคือสตาร์บูแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ ห้า เสมอ สี่ และแพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไปถึง สี่ เกมโดยนัดล่าสุดของด้านสตาร์บูนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับมองโกลิเย่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตาร์บูผลคือสตาร์บูบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสามเลยทีเดียว เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะ แปด เสมอ สี่ และแพ้ แปด เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไปถึง สี่ เกมโดยนัดล่าสุดของด้านแรนนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับแรนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีผลคือแรนแพ้ไป หนึ่งประตูต่อสองครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เสมอหากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สาม เกมเป็นทางเจ้าบ้านนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไป สอง เกมในวันนี้จากการที่ต่อมาเรทราคาเสมอผมเชื่อได้ว่าทีมเยือนอย่างแรนมีดีขอเชียร์ที่แรนครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน สาม ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์สูงผมเชื่อได้ว่าแรนจะมาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้ครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโวล์ฟสบวร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของแวร์เดอร์ เบรเมนคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของโวล์ฟสบวร์กนะครับเปิดสนามโฟล์คสวาเกนอารีนารังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของแวร์เดอร์ เบรเมนครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา สี่ เกมเป็นทางเจ้าบ้านนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สอง เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนมิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับแวร์เดอร์ เบรเมนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวล์ฟสบวร์กผลคือโวล์ฟสบวร์กบุกมาชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ เจ็ด และแพ้ สี่ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของด้านโวล์ฟสบวร์กนะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับ ชาลเก้ ศูนย์สี่ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวล์ฟสบวร์กผลคือโวล์ฟสบวร์กบุกไปชนะด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนนะครับ พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด และแพ้ สอง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอไป สี่ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านแวร์เดอร์ เบรเมนนะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแวร์เดอร์ เบรเมน ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่โวล์ฟสบวร์กต่อครึ่งควบลูกครับผมหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างโวล์ฟสบวร์กนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาสี่เกมกลับเป็นไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามครับเพราะว่าเจ้าบ้านอย่างโวล์ฟสบวร์กนั้นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสองเกมในวันนี้จากการที่เจ้าบ้านโวล์ฟสบวร์กต่อมาเลยราคาครึ่งควบลูกผมเชื่อได้ว่ามากไปขอเชียร์ไปที่แวร์เดอร์ เบรเมนดีกว่าครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์ต่ำผมเชื่อได้ว่าคู่นี้จะเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผมและในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ